สวัสดีค่ะ มาพบกับสองสาวนะคะ อสังหาขายที่สดผ่อนทั่วไทยค่ะ วันนี้จะพาไปดูพื้นที่แปลงสวยนะคะ ติดกับสนามกอล์ฟนอร์เทิร์นรังสิตอำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ วันนี้เราจะมาดูแปลงด้านหน้ากันนะคะ ถ้าเกิดเข้าไปที่ พื้นที่แล้วนะคะ เราก็จะเจอกับ ห้า แปลงด้วยกันนะคะ อยู่ด้านหน้าเลยตรงช่วงหัวโค้งพอดีนะคะ แปลงแรกค่ะเป็นแปลงที่ สิบเจ็ด นะคะ พื้นที่จะอยู่ที่ สี่ร้อยสี่สิบสี่ ตารางวาค่ะ ถัดมาก็จะเป็นแปลงที่ สิบแปด นะคะ พื้นที่อยู่ที่ สี่ร้อยสี่ สี่สิบสอง ตารางวานะคะ ที่สิบ แปลงต่อมาเป็นแปลงที่ สิบเก้า นะคะ พื้นที่ สี่ร้อยสามสิบเจ็ด ตารางวา ถัดมาแปลงที่ ยี่สิบ ค่ะ พื้นที่ใช้สอย สี่ร้อยห้าสิบ ตารางวา และแปลงสุดท้ายแปลงที่ ยี่สิบเอ็ด สี่ร้อยสามสิบเอ็ด ตารางวา ถ้าสนใจไปดูแปลงที่จริงกันได้เลยนะคะ